สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยวันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดก่อนออกเลขเด็ดมาเลยให้กันฟรีๆค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 2 หลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 2 หลักร้อยรางวัลที่ 3 บวกหลักพันรางวัลที่ 2 และหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 72คูณ33 ค่ะ เท่ากับ 2376 59คูณ54 ค่ะ เท่ากับ 3186 และ 37คูณ24 เท่ากับ 888 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ เลขเดียวที่ได้จะได้เป็น 0 6 8 2 7 1 และ 3 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น 3 บวก 1 เท่ากับ 4 7 บวก 8 เท่ากับ 15 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ 8 บวก 3 เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 และ 6 บวก 3 เท่ากับ 9 เลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 2 3 7 6 3 1 8 6 0 8 8 8 0 0 6 8 4 5 1 9 1 8 5 2 และ 3043 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดที่เข้า 3 รางวัลเต็มๆด้วยกันเลยนะคะ นั่นคือ 4519 1852 และ 3043 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดให้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลยในงวดที่ 12 เมษายน 2566 ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 18คูณ52 ค่ะ เท่ากับ 936 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ 45คูณ19 เท่ากับ 855 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 เช่นเดียวกันค่ะ และ 30คูณ43 เท่ากับ 1290 ค่ะ เลขเดียวที่ได้จะได้เป็น 9 2 6 5 8 3 0 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น 9 บวก 8 เท่ากับ 17 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 7 ค่ะ 3 บวก 5 เท่ากับ 8 2บวก0เท่ากับ 2 และ6บวก3เท่ากับ 9 ค่ะ ตัวอย่างเลขเด็ดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 0936 0855 1290 9265 8301 7829 และ 7896 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย